อันนี้ก็ภัยสังคมหรือภัยทางโซเชียลเหมือนกันวันนี้ตำรวจไซเบอร์เขาไปตามรวบสาวที่เขาถ่ายคลิปโป๊แล้วไปขายในกลุ่มลับ
อืม
OnlyFans แต่ว่าครั้งนี้ไปไลฟ์สดกลางถนนกลางวันแสกๆนะคะตำรวจเขาเลยไปตามรวบได้เดี๋ยวไปดูภาพค่ะ
อ๋อ ครับ
หนูเป็นออนไลน์ค่ะ
ออนไลน์ทำอะไรบ้างคะ
เราทำอะไรกัน
เอ่อ อันนี้คือเกี่ยวกับพรใช่ไหมคะ
ใช่ อ่า
อ่าโอเคค่ะ
โอเคเข้าใจเนาะโอเคไม่เป็นไร
เนาะ เข้าใจเนาะ
บอกได้เลยค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้น้องน้องชื่ออะไรน้องชื่อเล่น
เลขค่ะ
เลยเนาะ
เล่เล่
อืม
เล่หนูอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้เวลาเดี๋ยวหนูอาบน้ำอาบท่าแล้วก็แต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยเลย
<laughs> สวยเลยเหรออ่ะโอเค
มาเอาเรียบร้อยด้วยแต่งตัวเรียบร้อย
ช่วยบอกหนูก่อนว่าว่าว่าตรงนี้คือยังไงบ้างเอาแบบว่า
นะครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยว
ก็จริงๆมันเป็นอาชีพที่คนไทยเนี่ยยังทำไม่ได้นะ
เออ ค่ะ
ยังทำไม่ได้
มันมันมันยังผิดกฎหมายอยู่แต่เมื่อกี้ตำรวจใจดีให้ไปอาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวแต่งตัวให้สวยเดี๋ยวค่อยไปคุยกันนะคะ
อืม อืม
นี่เป็นภาพนาทีที่ตำรวจไซเบอร์นำหมายสารเข้าไปตรวจค้นจับกุมนางสาวศศิธรเธออายุ สามสิบสอง ปีนะคะที่บ้านเช่าหลังหนึ่งในซอยเสือใหญ่อุทิศแขวงจันทร์เกษมที่จตุจักรกทมนี่แหละค่ะหลังตำรวจไซเบอร์พบคลิปลามกอนาจารเผยแพร่ทางสื่อโซเชียลในลักษณะคู่ชายหญิงสร้างคอนเทนต์แล้วมีการแสดงบทบาทด้วยนะคะทำทีสั่งของจากไรเดอร์โดยฝ่ายหญิงก็จะเปลือยกายล่อนจ้อนแต่ว่าสถานที่ถ่ายทำเนี่ยไปใช้สถานที่ก็คือกลางถนนภายในซอยแห่งหนึ่งในช่วงกลางวันแสกๆเลยนะไม่ใช่ถนนโล่งๆนะมีรถสัญจรผ่านไปผ่านมาแล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนนับสิบหลังตรงนั้นด้วย
อืม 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 แล้วก็ทำคอนเทนต์เหมือนว่าสั่งของมาแล้วไรเดอร์ก็มาส่งของให้
เออ
แล้วเห็นตัวเอง
ค่ะ
หลังจากนั้นก็
อา
เลยเถิดกันไป มี่อะไรกันไป อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
ประมาณนั้นแล้วที่สำคัญไลฟ์สดขณะร่วมรักกันด้วยอันนี้เป็นภาพที่อนาจารเลยนะคะแล้วพอไปดูตรงห้องเช่าตรงเนี้ย
โอ้โฮ อ๋อ นี่ไง เหรอ?
มันกลายเป็นสตูดิโอค่ะคุณจามอน
ครับ
กลายเป็นสตูดิโอที่ไว้ถ่ายทำเลยนะคะทีนี้ตำรวจสืบก็เลยทราบบอกว่าผู้ต้องหาคนนี้เปิดเพจทาง
เออ
Facebook โฆษณาชักชวนให้ผู้ที่สนใจซื้อขายคลิปลามกอนาจารที่ตัวเองเนี่ยแสดงในบทบาทต่างๆโดยจะให้เพิ่มเพื่อนในแอปพลิเคชัน ไลน์ พอเขาชักชวนทาง
โอ้โฮ
Facebook ดึงเข้ากลุ่มกลุ่มเขาใช้ชื่อว่า
นี่ ครับ
OnlyFans
นี่อรวรรณดูฉากของเขาสิ เมื่อกี้ข้างนอกฉากหนึ่งเข้ามาข้างในห้องนี่เป็นฉากห้องนอน
เออ อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
เออ เมื่อสักครู่ในห้องนั่งเล่น อา
แล้วตำรวจไปรู้ได้ยังไงแล้วเก็บหลักฐานได้ยังไงรู้ไหม
ครับ
ตำรวจเขาแฝงตัวเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกเพื่อที่อะไร
<chuckles> เหรอ?
ไป
เขา
ไปทำอะไร
เขาแฝงใช่ไหมตำรวจแฝงตัวเข้าไปเหรอ
เขาแฝงตัวเลยใช่
อ๋อ
ตำรวจบอกว่าสมัครเป็นสมาชิกเพื่อที่จะไปรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ตามมารวบในครั้งนี้
อ๋อ โอ้ยงั้น
ก่อนที่จะอนุมัติหมายศาลออกหมายจับ
ฝากพี่ไซเบอร์จริงๆไม่ได้มีรายเดียวหรอกโอ้โหเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
ถ้าท่านต้องทำเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องเขาหน่อยท่านต้องเอาให้หมด
เออ ต้องแฝงตัวเข้าไปในหมดทุกกลุ่ม
ชายหญิงชายรักชายหญิงกับหญิงมีหมด
โอ้โอ้โหแบบนี้ต้องใช้เจ้าหน้าที่ขนาดไหนนี่พอเข้าไปดูในห้องนอนห้องนี้ใช่ไหมคุณจามอนเขาบอกเป็นสตูดิโอถ่ายทำคลิปลามกอนาจารแปลงห้องเช่าเป็นห้องถ่ายทำ
อืม เออทำไม
มีเตียงมีอุปกรณ์เรียบร้อยมีหมดตำรวจก็เลยยึดของกลางนะคะโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องแล้วภายในเนี่ยพบคลิปโป๊ลามกจำนวนมากด้วยพอไปสอบสวนนางสาวสถิธรเธอก็ให้การยอมรับนะคะว่าได้เข้ามาสู่วงการโชว์สยิวเนี่ยมานานแล้วราวสี่ปีโดยเปิดกลุ่มลับนะคะเพื่อเรียกเก็บเงินค่าสมาชิกเข้ากลุ่มครั้งแรกในราคา
เออ อืม เออ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ว่าถ้าเกิดคุณน่ะอยากจะดูไลฟ์สดขณะร่วมรักจะคิดเพิ่มอีกนะ
เออ อุ้ย
หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
ก็มีคนยอมจ่ายไม่ต่อครั้งหรือเปล่า
ตลอดชีพเหรอ ก็น่าจะใช่นะ ไม่ไม่พวกนี้เขาแบบ พวกนี้เขาแบบ
เขายังไงเขายังไง
เสียเลยเสียทีเดียวเลย
อ๋อยอมจ่ายทีเดียวเลย หนึ่งพันห้าร้อย
เออ
บาทคุณจะได้ดูไลฟ์สดไปตลอด
เออ
เออแบบนี้จริงๆใช่ไหม
ใช่ เออประมาณนั้น
อ่าค่ะนอกจากนี้นะคะเธอบอกว่าเธอยังรับทำคลิปโป๊ตามรูปแบบที่ลูกค้าต้องการด้วย
หุ้ย อรวรรณดูหมีตัวนี้สิ
มันคือหมีเหรอ
ทำไมมันมีทำไมเราต้องเซ็นเซอร์ไว้ด้วยอ่ะแสดงว่าเหมือนกับเขามีฉากแบบว่าอันนี้กับน้องหมีด้วยเหรอ
เออ อันนี้ก็ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่เอาหมีมาประกอบฉากเฉยๆตั้งโชว์เฉยๆใช่ไหม
เออ ก็ถ้าเมื่อกี้เห็นเนี้ย
แต่เขาเซ็นเซอร์อ่ะ
เออก็เหมือนมีคอนเทนต์มีคอนเทนต์
เอ
เออเธอมีคอนเทนต์
อ นั่นแหละในห้องนี้เป็นคอนเทนต์หมดเลยนะคะ
ครับ
แล้วเธอบอกว่าคือรายได้เฉลี่ยคุณจามอนให้ทายว่าเท่าไหร่
ก็น่าจะน่าจะหลักหมื่นหลักแสนอยู่นะ
เขาบอกว่า
พวกนี้มีสมาชิกเยอะอยู่มั้ง
เฉลี่ย ห้าหมื่น บาทต่อเดือนน่ะ
อืม
มีคนตั้งคำถามเหมือนกันนะที่ไปอ่านตามคอมเมนต์เขาบอกอุ้ยห้าหมื่นจริงเหรอมันน้อยไปไหม
เออ ครับผม
เนาะเออทีนี้เจ้าหน้าที่นะคะก็เลยควบคุมตัวเธอส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีในความผิดฐานร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่มีลักษณะอันลามกอนาจารให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าถึงเป็นการทำความประสงค์แห่งการค้านะคะก็ถูกดำเนินคดีไปค่ะ
เออ อืม อือหือนะฮะอ่ะบรรดาพวกผู้ชายก็อาจจะบอกว่าเออก็อย่างที่บอกจริงๆมันเยอะนะ
ค่ะ
เออก็ไม่ใช่เธอคนเดียวแต่ว่าอย่างที่บอกกฎหมายไทยมันยังทำไม่ได้
อืม
มันยังไม่เปิดกว้างให้อาชีพนี้แต่เมืองนอกเนี่ยเขามีเขานี่เขาทำเป็นอาชีพทำเป็นรายได้ได้เลย
ค่ะอืม ค่ะ
นะครับนะ